Messenger ไม่เด้งข้อความหรือ Messenger ไม่มีการแจ้งเตือน สามารถเช็คเบื้องต้นพื้นฐานอย่างไรได้บ้าง วันนี้พี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์พี่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหา Messenger ไม่เด้งข้อความขึ้นมา ไม่มีการแจ้งเตือน ส่งข้อความอย่างไรก็ไม่มีการแจ้งเตือนเป็นหน้าต่างลงมา หรือไม่มีการกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งออกมานะครับผมเราสามารถเช็คอย่างไรได้บ้างเบื้องต้นในการตั้งค่า วันนี้ครับผมมีวิธีมาบอก แต่ก่อนอื่นผมฝากเพื่อนๆทำการกด like กด share กด subscribe กับผมก่อน และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมขั้นตอนง่ายๆเลยครับ วันนี้ผมจะแนะนำ2แบบนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกคือให้เราเนี่ยไปเช็คในแอปก่อนครับว่าในแอปของเราเนี่ยถูกเปิดการตั้งค่าต่างๆ ไว้ครบหรือยังก่อนอื่นเลยครับผมเข้ามาในแอป Messenger เลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บแล้วหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยทำการเลื่อนขึ้นมาครับ แล้วก็มาดูตรงนี้เลยครับผมการแจ้งเตือนและเสียงนั่นเองครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะฮะให้ทุกคนสังเกตเลยว่า เอ๊ะ เราเนี่ยได้เปิดเป็นโหมดห้ามรบกวนอยู่หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเป็นโหมดห้ามรบกวนอยู่ เขาส่งข้อความยังไงก็ไม่แจ้งเตือนครับ เพราะมันปิดการแจ้งเตือนนั่นเองนะฮะก็ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าตรงนี้เปิดอยู่ให้ปิดนะครับ ผมยกสวิตช์ปิดไปเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมการแสดงตัวอย่างครับ ถ้าสมมุติว่ามันถูกปิดอยู่ให้ทุกคนทำการกดเปิดไว้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนขณะกำลังใช้แอปด้านล่างสุดครับก็ให้ทุกคนเปิดไว้นะฮะ ตรงนี้เนาะ ถ้าสมมติทุกคนปิดอยู่นะก็ให้เปิดไว้ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนเพื่อนใหม่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับจะเปิดหรือปิดนะฮะ แต่ผมเปิดเอาไว้เนาะ เวลามีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆมันก็แจ้งเตือนให้ Messenger ด้วยนะฮะ โอเคครับผม แล้วก็ในส่วนของข้อความตรงนี้มันเป็นเพียงแค่การตั้งเสียงการแจ้งเตือนเท่านั้นเองครับ ใครอยากได้เสียงการแจ้งเตือนที่แบบเนาะแตกต่างจากคนอื่นก็สามารถเลือกได้เนาะตรงนี้เนาะก็เยอะแยะเลยครับผมเนาะ โอเคครับทุกคน แล้วเมื่อเราเปิดตรงนี้หมดแล้วครับผมในแอปเนาะ แล้วก็ให้เราครับผมส่งข้อความดูว่ามีการแจ้งเตือนหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีการแจ้งเตือน ไม่มีข้อความเด้งลงมาเลยนะฮะ ไม่แจ้งเตือนอีกครับ งั้นเรามาดูวิธีที่ 2 กันต่อเลยครับทุกคน ซึ่งวิธีที่ 2 ครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ Android iOS ทำคล้ายๆกันครับปึ๊บ เมื่อทุกคนกดเข้าไปที่การตั้งค่าครับทุกคน ถ้าสมมติเป็น iOS นะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนหาแอป Messenger ตามนี้เลยครับผม เหมือนที่ผมทำให้ดูเลยนะฮะ กดเข้าไปที่แอป Messenger ครับ แต่ถ้าเป็นมือถือ Android ครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปตัวเลือกที่ไปเขียนว่าแอป และหลังจากนั้นทุกคนกดเข้าไปที่ Messenger แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับทุกคนครับ หลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดเข้ามาที่เสียงและการแจ้งเตือนนั่นเองครับทุกคนตรงนี้เลย และหลังจากนั้นครับให้ทุกคนดูหัวข้อด้านบนหัวข้อแรกเลยนะครับว่าการแจ้งเตือนของเราเนี่ยปิดอยู่หรือเปล่าถ้าปิดนะครับผมให้ทุกคนทำการกดเปิดเลยครับเมื่อเราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บให้ทุกคนไล่มาดูทีละอย่างเลยนะทุกคนสำหรับอย่างที่2ครับนั่นก็คือให้เราเนี่ยมาดูตรงนี้เลยครับผมการแจ้งเตือนเนี่ยทั้ง3ช่องตรงนี้นะครับผมติ๊กถูกเนี่ยตรงเนี้ยเราติ๊กถูกหมดทุกอย่างหรือเปล่าถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ติ๊กถูกหมดทุกอย่างอย่างนี้นะฮะมันก็จะไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันสมมติว่าผมปิดตรงนี้นะแล้วผมจะส่งข้อความหาเครื่องนี้นะครับผมจะเขียนว่า 11111ครับส่งปุ๊บทุกคนดูนะฮะหน้านี้ครับมันไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยครับผมแต่ถ้าสมมติเราเข้าไปในแอปครับมันก็มีข้อความเข้ามาแล้วเนาะแต่ข้อความจะไม่เด้งหาเราครับเห็นไหมครับ111ตรงนี้ครับแต่ถ้าสมมติว่าเราติ๊กเปิดตรงนี้ครับทุกคน ปึ๊บเปิดไปเลยครับเราพิมพ์ครับ222ครับ นี่ครับผมก็จะมีข้อความเด้งลงมาให้กับเราอย่างนี้เลยครับเนาะแล้วก็ตรงนี้สำคัญเหมือนกันครับนั่นก็คือเสียงนั่นเองครับก็ให้ทุกคนเปิดเอาไว้ป้ายกำกับก็ให้ทุกคนเปิดเอาไว้นั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้เนาะรูปแบบการล็อกหน้าจอครับการแสดงตัวอย่างเนี่ยให้ทุกคนเปิดเป็นตลอดเวลาไว้นะฮะจากที่เพื่อนๆเอามาให้ผมนะฮะหลายๆคนเลยเอามาให้ผมเวลา Messenger ไม่เด้งครับตรงนี้แหละครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะติ๊กอยู่ตรงที่ไม่เลยครับหรือไม่ก็เมื่อไม่ได้ล็อกถ้าถามว่าเมื่อไม่ได้ล็อกเนี่ยต่อให้เราส่งข้อความยังไงถ้าสมมติเครื่องมันล็อกหน้าจออยู่ข้อความก็จะไม่เข้านั่นเองแต่ถ้าสมมติเราติ๊กเป็นตลอดเวลาครับต่อให้เครื่องเราล็อกหน้าจออยู่ข้อความก็จะเข้าหาเรานั่นเองครับทุกคนแค่นี้เองครับทุกคนเราลองเช็คทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนเลยนะฮะว่าเอ๊ะเราลองแล้วนะครับข้อความเข้าไหมแต่ถ้าทุกคนตั้งค่าตามผมแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยเช็คทุกอย่างเปิดหมดทุกอย่างแล้วครับยังไม่มีการแจ้งเตือนอีกทำอย่างไรได้บ้างอันนี้ผมขอแถมให้แล้วกันนะทุกคนนะนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยทำการลบแอป Messenger ออกครับและหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการติดตั้งแอป Messenger ใหม่ครับแล้วก็เข้าสู่ระบบ Messenger นะครับผมใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทุกคนนะครับผมไล่เช็ค ตามที่ผมบอกก่อนเลยนะให้เปิดในแอปก่อนถ้าสมมติเปิดในแอปแล้วทุกอย่างเปิดหมดแล้วครับหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยทำการเข้ามาเช็คในตัวเครื่องครับว่าเปิดการตั้งค่าแบบนี้อยู่หรือเปล่าก็ทุกคนเปิดการตั้งค่าตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นครับก็ลองส่งข้อความดูนะฮะว่าข้อความเนี่ยสามารถเด้งเข้าได้หรือเปล่านะครับแต่จากที่ผมลองมาหลายๆเคสครับสามารถทำได้นะครับทุกคนสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีมีเครื่องสำรอง
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย